สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Genshin Impact อยู่กับผมนิกจากตำรากอลิล่าในที่สุดเทศกาลใหญ่ Lantern Rite ก็เข้าเกมมาเรียบร้อยแล้วครับ แน่นอนครับว่ากิจกรรมใหญ่ขนาดนี้ต้องแจกหนักแน่นอนคำว่าหนักที่ว่านี้ให้เราเปรียบเทียบกับกิจกรรมที่เคยเกิดขึ้นในเกม Genshin Impact นะครับ
ようこそ。目に映すわ。
และสำหรับคลิปนี้เราจะอธิบาย gameplay ทั้งหมดของกิจกรรม Lantern Rite ในวันแรกวันนี้ครับสำหรับวันแรกนี้เมื่อเราผ่าน quest เริ่มต้นกิจกรรมหน้าโปรไฟล์กิจกรรมมันก็จะปรากฏเป็นแบบนี้ ช่องแรกสารพันเทศกาลสำหรับช่องนี้มันก็คือ quest ดำเนินเนื้อเรื่องกิจกรรมมีทั้งหมด4 quest แต่ละ quest มันจะมีระยะเวลาปลดล็อกระบุอยู่ ซึ่งในวันแรกนี้จะเปิดให้เล่นเพียงแค่1 quest ช่องต่อไปคือฮานฉลองสันติภาพสำหรับช่องนี้มันจะมีกิจกรรมที่เราต้องเล่นอยู่3กิจกรรม กิจกรรมแรกคือเงาสะท้อนย้อนเรื่องราว กิจกรรมที่2อสุราเริงร่าสำหรับกิจกรรมที่3นั้นวันแรกนี้ยังไม่เปิดให้เข้าเล่นครับ ช่องต่อไปก็คือช่องแลกของรางวัลซึ่งในกิจกรรมย่อยมันจะมีของรางวัลที่เป็นแต้มกิจกรรมแจกอยู่ เมื่อเราสะสมแต้มครบจำนวนก็สามารถมารับรางวัลจากในนี้ได้เลยครับ เมื่อสะสมครบ800แต้มเลือกรับไปเลย ตัวละคร4ดาวประจำภูมิภาคลีเย่1ตัวละคร สะสมครบ600แต้มรับ costume นายน้อยซิงซิวนอกเหนือจากนั้นมันก็จะเป็น Primogem กับของจำเป็นที่ปรากฏและไม่ต้องห่วงครับของรางวัลที่ปรากฏมา เราสามารถรับได้ทั้งหมดเพียงแค่คุณสะสมแต้มครบ 1,200 แต้มครับ คราวนี้เราจะไปดูกิจกรรมที่เปิดให้เราเล่นในวันแรกนี้ครับ กิจกรรมเงาสะท้อนย้อนเรื่องราว กิจกรรมละครกระดาษนำน้องโกบ้าหรือน้องหยวยกวยนำทางพวกเขาไปหาอาหารแสนอร่อย เราสามารถดูระยะการเดินของพวกน้องได้ตรงจุดนี้นะครับ เมื่อน้องเดินไปไหนก็ตามจะเสียค่าตรงจุดนี้ไป1แต้ม และเมื่อน้องเดินกลับมาทิศทางเดิม ก็จะได้ค่าแต้มที่จ่ายไปจากตรงนี้คืนมาครับสำหรับกิจกรรมนี้ในวันแรกจะเปิดให้เราเล่นแค่3ด่านสำหรับด่านแรกอาจจะไม่ยากเท่าไหร่แต่ด่านที่2ด่านที่3เราอาจจะต้องเล่นหลายรอบหน่อยนะครับและสำหรับใครที่ขี้เกียจคิดก็สามารถทำตามคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ กิจกรรมที่เปิดให้เราเล่นในวันแรกส่วนที่ 2 อสุราเรืองร่าสำหรับกิจกรรมนี้เราสามารถเลือกด่านที่เราจะเล่นเองได้ แต่ยังไงคุณก็ต้องเล่นทุกด่านอยู่ดี เพราะแต่ละด่านมันจะมีรางวัลการเล่นครั้งแรกครับ กิจกรรมนี้มันจะเป็นกิจกรรม co-op เล่นกับเพื่อน โดยหลักแล้วกิจกรรมนี้เราต้องทำคะแนนภายในเกม เพื่อสะสมเป็นคะแนนนอกเกม เมื่อถึงยอดคะแนนนอกเกม ก็จะได้รับ Primogem แต้มกิจกรรมและของรางวัลอย่างอื่นครับสำหรับวันแรกนี้แต้มนอกเกมจะสูงสุดอยู่ที่ 2,000 แต้มนะครับด่านที่ 1 โชคลาภหลั่งไหล สำหรับด่านนี้เราจะถือได้ว่าเป็นด่านพื้นฐานก็ว่าได้ หลักการโดยง่ายครับ แค่แย่งเก็บอั่งเปาบนสนามเพื่อให้ได้คะแนนสูงที่สุดคุณสังเกตเห็นหรือเปล่าครับว่าเราสามารถแปลงร่างเป็นหัวสิงโตได้ เจ้าหัวสิงโตที่ว่านี้จะทำให้ระยะการเก็บของเราเพิ่มมากขึ้น และที่สำคัญถ้าเกิดเราแปลงร่างเป็นหัวสิงโตไปชนคนอื่น คนที่ถูกชนจะกระเด็นออกไป แต่ถ้าเกิดคนที่ว่านั้นใช้การแปลงร่างเป็นหัวสิงโตเหมือนกัน ทั้งเราและเขาจะกระเด็นไปทั้งสองเลยครับ เจ้าหัวสิงโตที่ว่านี้มันจะมีเอฟเฟกต์เหมือนกันในทุกด่านที่เราเลือกจากกิจกรรมนี้ครับ ด่านที่ 2 ไปสู่จุดสูงสุดสำหรับด่านนี้เราจะสามารถสะสมแต้มได้ คุณสังเกตเห็นที่พื้นหรือเปล่าครับ มันจะมีพื้นสีเหลืองกับสีแดงอยู่ เมื่อเราอยู่บนพื้นสีเหลืองคะแนนบนหัวเรามันจะค่อยๆเพิ่มขึ้น ในทางกลับกันพื้นสีแดงคะแนนบนหัวเรามันจะค่อยๆ ลดลงครับสำหรับด่านที่ 3 สีเขียวเหนี่ยวโชคสำหรับด่านนี้จะบอกว่าเป็นการประสานระหว่าง 2 ด่านแรกก็ว่าได้ อันดับแรกเลยด่านนี้เราจะมีแต้มบนหัวอยู่ 100 แต้ม ไอ้แต้มบนหัวที่ว่านี้มันจะค่อยๆ ลดลงไปเรื่อยๆ การจะเพิ่มแต้มบนหัวที่ว่านี้คือการเก็บอั่งเปาบนสนาม แล้วคุณสังเกตเห็นหรือเปล่าครับว่ามันจะมีวงล้อมสีเหลืองปรากฏอยู่บ้างบางพื้นที่ เจ้าวงล้อสีเหลืองที่ว่านี้เปรียบเสมือนจุดพักทำให้แต้มบนหัวเราไม่ลดลงสำหรับด่านนี้มันจะมีจุดพิเศษก็คือ มันจะมีการเตือนปรากฏอยู่เป็นบางช่วง เมื่อสิ้นสุดการเตือนมันจะมีออร่าสีแดงแผ่กระจายทั่วสนาม ในจังหวะนั้นถ้าเกิดตัวเราอยู่นอกวงสีเหลืองคะแนนบนหัวเราจะลดลงอย่างมาก แต่ถ้าเกิดในจังหวะนั้นเราอยู่ในวงสีเหลือง เราก็จะได้คะแนนบนหัวเราอย่างมากเช่นกันครับสำหรับกิจกรรมนี้ในคราวนี้ในวันแรกนี้มันก็มีอยู่เพียงแค่นี้ ผมพูดเร็วเกินไป หรืออธิบายงงๆงวยๆตรงไหนต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยนะครับ จะแชร์ประสบการณ์จะเพิ่มเติมหรือติชมอะไรสามารถ comment ใต้คลิปได้เลยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์คลิปนี้แล้วก็จะดีนะ ถ้าเกิดคุณกด Subscribe ให้กับช่องตำรากอริล่าด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ